สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมากินมาม่าเผ็ดมาเลเซียนะครับ เพิ่งสั่งมาครับ2กล่อง แต่เราจะมาดูกันว่าจะเผ็ดจริงหรือเปล่านะครับ เห็นที่เขารีวิวกันเผ็ดมากนะครับผมจะมาลองกินให้ดูครับผมครับนี่ก็คือพริกมาม่าของมันนะครับ สีก็ ไม่เห็น แต่น่าจะเป็นสีดำนะครับจากที่ผมดูรีวิวมาสีดำสีแดง โคตรเหนียวเลย กิน โคตรฉ่ำ นะครับ เมื่อกี้ผมลองเอาลิ้นแตะพริกนิดนึงครับ เผ็ดมาก นี่เรียบร้อย เข้ากันแล้ว เผ็ดนะครับ เผ็ดแล้ว เผ็ดมาก เผ็ดมากจริงๆ ขัดกันเดี๋ยวนึง เผ็ดจริงๆนะเนี่ยมันแกล้งนะเนี่ย
เหรอ
เผ็ด
เอาก็แล้วก็ซื้อกินมาทำไมเอ้า ซองเท่าไหร่เนี่ย
กระป๋องละ79 บาทครับ แต่ซื้อจากเว็บไม่รู้เท่าไหร่นะไปดูจากเพื่อน เผ็ด
เอากินอีกที
เผ็ดมากครับ ใครกินเผ็ดไม่ได้อย่าไปซื้อกินนะครับ เผ็ดมาก โอ้ ไม่น่าลองของเลย ไม่อยากลองมั้งไง ไม่อยากลองมั้งไง